มาชมเหรียญหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีสภาพการใช้ ที่ค่อนข้างจะถูกใช้มานะครับ เป็นเหรียญที่ผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ไปโน่นมานี่ก็มีโอกาสที่จะห้อย คล้องคอไปเป็นประจำนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่ ยอดนิยมก็ว่าได้นะครับ แม้จะไม่ได้จัดเป็นหนึ่งในเบญจภาคีก็เป็นเหรียญที่มี ที่จัดไว้ก็คือมีฐานะที่ เสมอเหมือน เหรียญเบญจภาคีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง มูลค่าของราคา ที่ โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ต่ำกว่า ราคาล้านขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าสภาพสวยๆก็จะอยู่ในช่วง สี่ห้า ล้านนะครับ แต่ถ้าไม่สวยก็จะมีสภาพตั้งแต่ล้านขึ้นไปสำหรับหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า เป็นพระหรือเป็นเหรียญที่คน นิยมนับถือกันเป็น อย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่มีการเล่นหา ส่วนหนึ่งที่อยากจะ ให้บรรดาญาติธรรมได้ชมนะครับ ก็คือสภาพของเหรียญนะครับ ดูสภาพของเหรียญเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ส่วน อื่นๆนะครับก็ค่อยว่ากัน แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ ถ้าเป็นพิมพ์นี้หรือบล็อกนี้นะครับ ก็จุดหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คือ ตรง หางของตัว ตัวยันตัวนี้นะครับ จะไม่ต่อกันนะครับ ถ้าเป็นของแท้จะไม่ต่อกัน คล้ายๆกับว่าการแกะเข้าไป หางแต่ จะเว้นช่องเอาไว้นะครับ ทำให้ มีช่องว่างสำหรับระหว่างหางกับตัวของยันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะมีความสังเกต แต่ว่าผมเองผมก็อยากจะให้ดู โดย สีสันวรรณะโดยภาพรวมของเนื้อหามวลสารของ เหรียญ เป็นหลักนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจมากขึ้น ส่วนจุดสามจุดอาจจะติดคมชัดถ้าเหรียญไหนที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ติดคมชัด แต่ถ้าผ่านการใช้ก็อาจจะ มีการ สึกกร่อนไปบ้างตามกาลตามเวลานะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะนำมาให้บรรดาญาติธรรมได้ชมกัน ทีนี้เรามาดู ลักษณะของ เหรียญองค์นี้ความพิเศษอยู่ที่ไหนนะครับ ความพิเศษของเหรียญ เหรียญนี้นะครับ ก็จะมี ยัน ของหลวงปู่ศุขนะครับ ที่มีการจันจานเอาไว้อยู่ช่วงของตรงนี้นะครับเป็นรอยจานของ ยันของหลวงปู่ศุขนะครับ อ่าก็ ก็จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนถ้า อ่าเสียดายที่มีกรอบบังเอาไว้ก็จะเห็น ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมียันอยู่ช่วงนี้อันนี้เป็นความพิเศษที่ทำไม อ่าผมจึง นำเหรียญนี้มาห้อยคอนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีตัวยัน ที่เป็นจานด้วยมือของหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาเหรียญนี้ มา เวลาไปโน่นมานี่ก็คือมาห้อยขึ้นคอนั่นเองนะครับก็เป็นความพิเศษอีกเหรียญหนึ่งซึ่งโอกาสที่เราจะพบเห็นเหรียญที่มีรอยจานของ หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นปีหกหก อ่า อย่างนี้นะครับโอกาสที่เราจะพบเห็นรอยจานก็ค่อนข้างจะยากนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่อยากจะนำมาฝากบรรดาญาติธรรมทั้งหลาย ให้มีความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับในการดู หลวงปู่ศุขอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเหรียญในยุคพศสองพัน สี่ร้อย หกสิบขึ้นมานะครับก็จะเป็นเหรียญลักษณะของการแกะบล็อกนี่จะตื้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียง